มาดูต่อกันที่ความรักแบบว่าไม่ได้เมาหมายอะไรกันบ้างเลยรัก
ทำไม
เออ
แบบรักจริงๆรัก
เออ
ค่ะ
แบบไม่ได้เมาไม่ได้ลุ่มไม่ได้หลงรักเธอเต็มๆนะคะปีเตอร์
เออ
คอร์ป ไดเรนดัลค่ะหลังจากที่คุณพี่เขาซุ่มคบสาวสวยนอกวงการพักใหญ่แล้วคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ล่าสุดพี่ปีเตอร์ขอตีตราจองคุณดูแหวนเพชรโอ้ยกระแทกตามาอีกแล้วนี่
โอ้โหโอ้เขาอวดแหวนด้วยอ่ะ
เม็ดโตมากจ้า
โอ้ย
นี่คุณผู้ชมคะแสงเพชรกระแทกตาไหมเม็ดโตแบบนี้พี่ปีเตอร์
น่ารักนะคนเนี้ย
คอร์ป ไดเรนดัลของเราบอกผ่านสื่อว่าอันนี้จองเอาไว้ก่อนเรื่องแต่งเนี่ยเดี๋ยวรอพี่พร้อมอีกพักใหญ่ๆ
นี่
แต่ว่าขอเมาส์ก่อนละกันคุณผู้ชมพี่ปีเตอร์เนี่ยนะสัมภาษณ์กับพี่นักข่าวเราบอกว่าเวลาพูดถึงแฟนตัวเอง พลังงานคนคลั่งรักมันล้นออกมาแบบสัมผัสได้
อ๋อ
ดูแววตาคำพูดความรู้สึกนี่เชอรี่ไม่ได้พูดลอยๆนะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังคลิปสัมภาษณ์แล้วจะรู้เลยว่าพี่ปีเตอร์ตอนนี้ผมไม่ใช่เสือแต่ผมคือร็อกเกอร์ในร่างแมว
ค่ะ เป็นแมวแล้วเห
ว้าย
จะเป็นไง
รอ
แมวเหมียว
ไปดูหน่อยจ้า
เชื่องจัง
อยู่กับเขาแล้วสบายใจมากอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีมาก แล้วก็แบบเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาก็ทำให้แบบเราสะท้อนว่าแบบความดีของเขามันดีแค่ไหน อย่างเงี้ยแล้วชอบมากที่แบบเขาเป็นแบบเป็นคนเรียบร้อยมีมารยาทสูงมากเป็นร็อกเหมียวได้ไหมเป็นร็อกเหมียวได้ไหม <laughs> ก็ยังมีความเป็นร็อกสตาร์อยู่แต่ใช่อยู่กับเขาแล้วเป็นแมวเหมียวก็แต่ต้องบอกว่าก็ด้วยความแบบความเขาเรียกอะไรครับความนิ่งของเขาเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากด้วยความมุ่งมั่นของเขาอย่างเงี้ยความนิ่งของเขาเหตุผลของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็นิ่งตามไปด้วยก็ไม่ได้รีบอะครับไม่ได้รีบก็คือแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็จองกันไว้ก่อน ผมก็รีบจองไว้เดี๋ยวมีคนแย่งไป
รีบจองนะคะ
ชัดเจนมากต้องรีบจองไว้เดี๋ยวมีคนแย่งไปแต่ยังคงยืนยันว่าเป็นร็อกสตาร์อยู่แต่เป็น
จ้ะ
อ่า
ร็อกในรูปแบบคือร็อกแม
โอ
วร็อกเหมียวนั่นเอง
้ ค่ะ
เออนะคะ
นะคะเออ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมขาฟังพี่ปีเตอร์เล่ารู้ได้เลยพี่แจ็คขวัญ
ค่ะ
ว่าแฟนพี่ปีเตอร์ต้องน่ารักมากๆนี่คือภาพเบอร์ว่ารักแท้
เฮ้ย
เขายังไม่เปิดนะเนาะ
แต่รักเธอ
เออ
แต่ด้วยความว่าเขาไม่ได้อยู่เป็นคนในวงการไม่ใช่ดาราก็อาจจะไม่สะดวกเปิดตัวนะคะพี่ปีเตอร์ก็แอบเมาส์ด้วยว่าจริงๆเนี่ยอยากจะโชว์แฟนเพราะแฟนเราก็น่ารักแต่ใดๆก็แล้วแต่
ค่ะ อ๋อ
ทำได้แค่โชว์เงาไปก่อนโชว์แขนโชว์มือเดี๋ยวเจออีกทีงานแต่ง
อ๋อ
เออได้เจอเต็มๆแน่
เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยนะคะคุณผู้ชมมา